นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่มีอดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ออกมาคัดค้านนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลว่า เป็นอีกหนึ่งความเห็นที่ต้องรับฟัง แต่นโยบายนี้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ซึ่งอาจจะนำไปปรับปรุง ยืนยันว่าพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็น รวมถึงความเห็นของประชาชน อย่างเมื่อครู่เจอชาวบ้านก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้สักที หนึ่งหมื่น บาท ส่วนเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทบทวนการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไม่ให้เป็นการแจกทั้งหมดทุกคน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ส่วนที่มีเสียงคัดค้านจากอดีตที่ปรึกษาของพรรคเพื่อไทย หรือกลุ่มคนที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจ ก็ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคนที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจเองก็เห็นด้วยก็มีเยอะ เราต้องฟังทุกคน เราให้เกียรติทุกคนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรที่เราต้องรับฟังความคิดเห็น ล่าสุดในการเปิดเผยรายชื่อของนักวิชาการ และคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ เก้าสิบเก้า คน ร่วมลงชื่อในแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากว่าเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสีย ซึ่งมีชื่อของอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสองท่าน คือนายวิรไทสันติประภพ และนางธริสาวัฒนเกียรติรวมอยู่ด้วย โดยแถลงการมีข้อพร้อมกับชี้แจงเหตุผลโดยสรุปคือ หนึ่ง ไม่มีความจำเป็นที่รัฐจะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ รวมถึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการบริโภคส่วนบุคคล ข้อ สอง เงินงบประมาณของรัฐที่มีจำกัด ย่อมมีค่าเสียโอกาสเสมอ โดยเงินจำนวนมากถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนี้ ทำให้รัฐเสียโอกาสที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นต้น ข้อ สาม การที่ผู้กำหนดนโยบาย หวังว่านโยบายนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ถือว่าเป็นสิ่งที่เลื่อนลอย เพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนั้น เป็นการคาดหวังที่เกินจริง ข้อ สี่ ไทยอยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นมานาน และการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ ก็จะยิ่งทำให้ไทยเสียค่าดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นอีก เพราะก่อนหน้านี้เงินเฟ้อสูงขึ้น ข้อ ห้า นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็น ข้อ หก การแจกเงินดิจิทัลให้ทุกคนที่อายุเกิน สิบหก ปี เป็นนโยบายที่ไม่สร้างความเป็นธรรม เศรษฐี มหาเศรษฐีที่มีอายุมากกว่า สิบหก ปี ล้วนได้รับเงินทั้งที่ไม่มีความจำเป็น ข้อ เจ็ด ไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย การเตรียมตัวทางการคลังเป็นสิ่งจำเป็น ภาระการใช้จ่ายด้านสวัสดิการและสาธารณสุขจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผู้บริหารประเทศที่มองการไกล จึงควรใช้งบประมาณให้คุ้มค่า และรักษาวินัยและเสถียรภาพทางการคลังอย่างเคร่งครัด ด้วยเหตุผลทั้งหมดข้างต้น นักวิชาการและคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ จึงเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แก่ผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป